บ้านหุบบอลเป็นหมู่บ้านในเขตดงพญาไฟมีลำห้วยสายเล็กๆสายหนึ่งไหลผ่านประชาชนชาวบ้านประกอบอาชีพทําไร่และหาของป่ามีอยู่ประมาณ20หลังคาเรือนคืนวันหนึ่งในขณะที่พรานชาวบ้านสองคนคือพรานโลมกับพรานเจิมไปนั่งซุ่มยิงสัตว์อยู่บนห้างสูงริมห้วยเวลาประมาณสามทุ่ม พวกเขาได้เห็นเสือโครง่งคาบเหยื่อซึ่งตายแล้วเดินผ่านมาในระยะใกล้พรานทั้งสองไม่ได้ตั้งใจมายิงเสือมุ่งหวังจะมายิงแก้งกวางดังนั้นเมื่อเห็นเสือปรากฏตัวอย่างกระทันหันจึงทำให้เกิดความตื่นเต้นตะลึงมองจนกระทั่งมันเดินลับหายเข้าไปในแนวไม้ซึ่งสว่างโพลงอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์รันเสือคาบเหยื่อตัวนั้นผ่านไปแล้ว พรานล,ลมก็กระซิบพูดขึ้นว่าเจมิมข้าว,ว่าเสือนั่นต้องเป็นเสือแม่ลูกอ่อนมันคงคาบเหยื่อไปกินที่รังแล้วเอาไปเผื่อลูกของมันเออจริงด้วยงั้นก็ได้การแล้วแกจำได้ไหมเมื่อเสือนก่อนพอขาที่ตลาดในเมืองเขาบอกว่าเขาต้องการลูกเสือเป็นๆพรานเจมิมย้อนถามความคิดหวังบางประการผุดวาบขึ้นในใจของตนฝ่ายพรานล,ลม เมื่อได้ฟังก็นึกได้และเข้าใจในความมุ่งหมายรีบตอบว่าจำได้ซิแต่นางเสือแม่ลูกอ่อนนั่นมันคงไม่ยอมให้เราเข้าไปเอาลูกของมันได้ไง่ายๆหรอกมันหวงลูกของมันจะไปยากอะไรเล่าเรามีทั้งสองคนปืนก็มีฆ่าแม่ของมันเสียแล้วเอาลูกมันมาพรุ่งนี้เราแกะรอยตามไปหารังที่อยู่ของมันให้เจอคงอยู่แถวแถวนี้แหละ พรานเจิมบอกอยางกระตือรือร้นไม่กลัวเกรงเพราะราคาค่าตัวของลูกเสือและเนื้อหนังของแม่เสือมันมากมายยั่วยวนใจพรานโลมก็เห็นด้วยดังนั้นรุ่งเช้าวันต่อมาพอม่านหมอกหนาะที่ปกคลุมผืนป่าสลายจึงต่างพากันแกะรอยไปทันทีการแกะรอยไม่ยากเท่าใดนักเพราะเป็นพรานมาก่อนมีความเชี่ยวชาญ รอยอุ้งเท้าหน้าของเสือซึ่งมีนิ้วห้านิ้วและเท้าหลังสี่นิ้วปรากฏอยู่ตามพื้นดินชุ่มด้วยหยาดน้ําค้างหลายแห่งมันอยู่ห่างจากจุดที่พวกเขานั่งห้างเมื่อคืนมากทีเดียวรังของมันอยู่ใต้เงื้อมหินซึ่งปกคลุมด้วยพุ่มไม้เครือเถาวันมีกลิ่นซากสัตว์เน่าโชยมาเป็นสัญญาณบอกให้รู้ว่านางเสือแม่ลูกอ่อนนั่นมันเลี้ยงลูกอยู่ที่นี่ สองพรานผู้เหี้ยมหานมอบกลานเข้าไปอย่างระมัดระวังเลือกเอาโคดหินอันเป็นชัยภูมิเหมาะสมกําบังตนมันคงอยู่ข้างในพรานเจิมกระซิบปืนซึ่งมรจุกระสุนในมือเตรียมพร้อมแต่หลังจากที่ซุบรอกันอยู่นานก็ไม่มีความเคลื่อนไหวใดๆให้เห็นว่านางแม่เสือนั่นมันจะปรากฏตัวออกมาเลยพรานเจิมจึงฉุกคิดได้ว่า บางทีแม่เสืออาจจะไม่อยู่มันอาจจะออกไปหากินอีกคิดดังนั้นแล้วจึงหยิบก้อนหินก้อนเคือง,องก้อนหนึ่งคว้างไปยังปากถ้ำใต้เงื้อมหินเสียงก้อนหินกระทบพื้นดังกุกกุกกุกก,กุก้องมาได้ยินชัดเจนแล้วทันใดนั้นก็ได้เห็นภาพที่น่าตื่นเต้นปรากฏขึ้นโอ้นั่นลูกเสือตัวน้อยๆพากันวิ่งออกมาตัวยังไม่โตเท่าไหร่ อายุราวสามเดือนกำลังน่ารักเลยทีเดียวลูกเสือสี่ตัวนั่นเมื่อได้ยินเสียงก้อนหินตกคงคิดว่าแม่กลับมาจึงวิ่งออกมารับที่หน้าถ้ำแต่ออกมาแล้วไม่เห็นแม่พวกมันจึงเล่นเยา้าหยอกกันอย่างสนุกสนานคล้ายลูกหมาลูกแมวตัวเล็กๆที่ไร้เดียงสาพรานชาวหุบบอนทั้งสองเห็นแล้วจึงแน่ใจทันทีว่าอีกไม่นานเกินรอนางเสือนั่น จะต้องกลับมาเพราะมันเป็นห่วงลูกน้อยของมันและแล้วก็เป็นความจริงตามคาดเพราะเพียงครู่เดียวเท่านั้นร่างของนางเสือก็ปรากฏขึ้นในปากของมันคาบกระจงตัวเล็กๆตัวหนึ่งมาด้วยลูกน,น้อยๆของมันเมื่อเห็นแม่ต่างพากันวิ่งกรูออกมารับด้วยความดีใจแต่แล้วจู่ๆนางแม่เสือ เกิดไหวตัวด้วยสัญชาตญาณระวังภัยหรืออาจจะได้กลิ่นของสองพรานมันทิ้งเหยื่อในปากลงหมุนตัวกลับหันขับมาทางโกดหินที่พรานโลมพรานเจิมซุ่มอยู่แวบเดียวเท่านั้นรวดเร็วปานสายฟ้าแลบพอสายตาสบกันนางเสือแม่ลูกอ่อนห่วงลูกก็คำรามโฮ o พุ่งตัวแยกเขี้ยวกระโจนเข้าหาหมายขย้ำผู้บุกรุกให้ดับดิน แต่ก็ยังช้ากว่าปืนในมือของสองพรานที่ยิงสวนออกไปเช่นกันร่างของนางเสือแม่ลูกอ่อนสุดหวบลงกองกับพื้นมันพยายามจะลุกขึ้นแต่ก็ลุกไม่ไหวตัวของมันสั่นกระตุกระริกด้วยความเจ็บปวดก่อนที่จะสิ้นใจดวงตาทั้งคู่ของมันเบิกโพลงจ้องดูพรานทั้งสองอย่างเครียดแค้นพยาบาทเรากับจะจดจำใส่ใจไว้ไม่ขอลืม เสียงปืนที่ดังกึกก้องกมปนาตทำให้ลูกเสือตัวน,น้อยๆวิ่งกลับเข้าไปในถ้ำอย่างขวัญหายพลานโลมกับพลานเจิมครั้นเห็นนางเสือตายแล้วเขาก็พากันเข้าไปตามจับลูกเสือสี่ตัวนั้นไว้ได้เอาเถาวันเส้นเล็กๆมัดขาพวกมันส่วนตัวแม่ก็จัดการแล่เนื้อเถือหนังนำไปขายที่ตลาดในเมืองได้เงินมากพอสมควรทีเดียว สร้างความพออกพอใจให้กับเขาทั้งสองเป็นอย่างยิ่งโชคดีจริงๆได้ลาบก้อนใหญ่พลานเจิมพูดขณะแบ่งเงินกันข้าก็ไม่คิดว่ามันจะง่ายถึงปานนี้เสียลูกปืนไปแค่คนละนัดเท่านั้นเองพลานโลมตอบแล้วเก็บเงินใส่กระเป๋าเสื้อของตนแต่แล้วในอีกสองสามวันต่อมากลางดึกคืนหนึ่งพลานลม ซึ่งนอนหลับอยู่บนเรือนก็ฝันร้ายเขาฝันว่ามีเสียงผู้หญิงคนหนึ่งมาร้องเรียกที่หน้าบ้านพลาหลมพลาหลมเสียงของผู้หญิงคนนั้นดังแว่วมาพลาหลมจึงเดินออกไปมองหาขณะนั้นเป็นเวลากลางคืนมีแสงจันทร์สว่างพราวโพ,พรงพลาหลม พลาลมเสียงเรียกนั้นเยือกเย็นจนจับขั้วหัวใจใครใครเรียกพลาลมร้องถามในความฝันแล้วบัดดน,นั้นร่างของผู้หญิงผมยาวสยายคนหนึ่งก็ก้กาวออกมาจากพุ่มไม้ในตาทั้งสองดวงจ้องขเขม็งอย่างเชียดแค้นเมื่อได้เห็นพลานลมก็ใจหายวาบอุทานว่าใครนะ่ะใครผู้หญิงคนนั้น รีเสียงหัวเราะเล็กแหลมจ้องตาถลนใส่อย่างประสงค์ร้ายเธอพูดตอบว่าแกจำข้าไม่ได้เหรอเจ้าพรานแกจำข้าไม่ได้เหรอพูดได้แค่นั้นก็กลับกลายจากร่างของผู้หญิงเป็นร่างของเสือโคร่งที่น่ากลัวยืนแยกเขี้ยวคำรามจ้องมองแล้วกระโจนพุ่งเข้าหา พานล,ลมใจหายว่าพะงะถอยหลังอุทานร้องเสียงดังด้วยความตกใจสุดชีวิตเสือเสือโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเสียงร้องอย่างตื่นตระหนของพรานล,ลมดังลั่นไปในบรรยากาศยามดึกสงัดจนเมียและลูกพวาตื่นถามว่าเป็นอะไรพี่ล้องเป็นอะไรเสือเสือพรานล,ลมยังคงหลับหูหลับตาร้องตัวสั่นเทา พี่ล้อมเสือที่ไหนไม่มีพี่ฝันร้ายเมียพลานลมจับตัวพลานลมเขย่าให้รู้ตัวตื่นจากความฝันพลานลมสะดุ้งเหงืง่อแตกพลักๆเหลียวซ้ายแลขวาไปมาในความมืดพอได้สติก็พูดเสียงสั่นรัวว่าโอ้ยฝันไปฝันไปเหรอเนี่ยนึกว่าเป็นความจริงพี่ฝันไปไม่มีอะไร เมียก็ปลอบโยนพรานล,ลมจึงเบาใจแต่คืนนั้นไม่อาจจะหลับตานอนต่อไปได้อีกเลยเพราะหลับตาลงคราวใดภาพของนางสมิงร้ายมันจะปรากฏให้เห็นทันทีรุ่งเช้าพรานล,ลมเดินหน้าซีดเซียวไปหาพรานเจิมที่บ้านเล่าเรื่องความฝันร้ายของตนให้ฟังด้วยความหวาดหวัน่นพรานเจิมก็หัวเราะพูดปลอบโยนว่าลมเอ้ย แกฝันไปไม่ใช่ความจริงไม่มีอะไรรอกเพื่อนหากแกไม่สบายใจแล้วก็เราหยุดเข้าป่ากันสักพักก็ได้ใจดีขึ้นแล้วค่อยไปใหม่พ่อค้าที่ในเมืองเขาอยากได้เขากวางเขาจะชวนแกไปนั่งห้างที่โป่งดินริมห้วยไปนะไปด้วยกันไม่ต้องกลัวอะไรเอานี่นี่ดื่มซะดื่มเข้าไปแล้วแกจะลืมความฝันบ้าบานั่นพรานเจิมบอกแล้วรินเล้าป่าให้ถ้วยหนึ่ง พลาโลมกลืนน้ำลายรับมาดื่มด้วยความพึงพอใจดื่มกันไปคุยกันไปพอเหล้าหมดขวดภาพของนางสมิงร้ายก็มาลายหายไปโดยสิ้นเชิงครั้นพอเมาได้ที่ร้านเจิมก็ถามขึ้นอีกว่านี่เจ้าโลมก็ยังกลัวความฝันบา้บาๆบอๆของแกอยู่อีกไหมวะ ล่าลมตอนนั้นเมาแล้วเห็นช้างตัวเท่าหมูแล้วก็หัวเราะร่วนพูดเสียงอ้อแออตอบว่าไม่กลัวแล้วไม่กลัวแล้วว้ยข้าไม่กลัวเวลาผ่านพ้นไปได้สิบกว่าวันจึงพากันเข้าป่าอีค้นคราวนี้จุดมุ่งหมายอยากได้กวางใหญ่ที่มีเขางามบ่ายวันนั้น พรานทั้งสองไปขัดห้างที่โป่งดินริมลำห้วยซึ่งมีร่องรอยเก้งกวางลงไปกินเป็นประจำขัดห้างกันเสร็จแล้วก็นั่งซุ่มรอกันอยู่ข้างบนจนกระทั่งแสงแห่งดวงตะวันลับหายไปประมาณสักสองทุ่มพวกสัตว์ป่าก็ทยอยออกมากินดินโปง่งเป็นพวกหมูกระจงและเก้งซึ่งไม่ใช่เป้าหมายพรานโลมพรานเจิม นั่งรอคอยอย่างอดทนใจก็นึกคาดหวังว่าเดี๋ยวคงจะมีกว้างใหญ่เขางามสักตัวเดินออกมาให้ยิงแต่รอแล้วรอเล่าจนถึงสามทุ่มก็ไม่เห็นมีมาสักตัวเลยมีแต่หมูป่าตัวเล็กๆกลุ่มหนึ่งพรานเจิมพูดเบาๆอย่างขัดใจว่าโธ่เว้ยพวกหมูบ้านี่มากันอยู่ได้แต่ทำไมไม่เห็นมีกวางมาสักตัวเลยวะมันหายหัวไปไหนหมด เมื่อวานยังเห็นรอยมันเดินเกลื่อนเออหน่าเดี๋ยวมันก็มาพลาลมกระซิบอย่างใจยินแล้วฉับพลันนั้นป่ารอบด้านซึ่งมีเสียงรีดริ่งเรไรร้องระงม,มอยู่สิงแซ่พลันก็เงียบกริบลงพวกหมูป่าที่กำลังคุยกัดกินดินโปง่งพากันหยุดชะงักเสียงร้องอิดอิดอุดอุดของพวกมันหยุดไปมันพากันทำท่าทางคล้ายมีบางสิ่งอันเป็นภยัยกำลังย่างกรายเข้ามา เสียงเงียบไปอย่างกระทันหันของเหล่าแมลงกลางคืนและท่าทางตื่นตระหนกของพวกหมูในโป่งดินทําให้พรานนั่งห้างทั้งสองสัมผัสรู้ถึงความผิดปกติอึดใจเดียวเท่านั้นหมูป่าก็เพลนตามกันพุ่งหนีออกไปจากโป่งดินจนหมดสิน้นเฮ้ยมันตกใจอะไรของมันพรานเจิมกระซิบเบาๆขยับปืนเตรียมพร้อมพรานลมก็เช่นกันกวาดสายตาไปรอบๆอ,อย่างระวังภัย ใจเต้นระทึกกระซิบพูดว่านั่นนะซิไม่เห็นจะมีอะไรแต่ครั้นพอสิ้นเสียงของพลาลโลมไม่นานพลันก็ปรากฏภาพที่ไม่คาดฝันขึ้นนั่นคือจูจๆได้มีร่างของผู้หญิงลึกลับคนหนึ่งเดินออกมาจากพุ่มไม้ใต้เงาจันท์สลัวเมื่อเดินเข้ามาใกล้เธอแงนหน้าขึ้น ผมของเธอยาวสยายลูกตาทั้งสองดวงเขียวปัดเรืองแสงวาววาวคล้ายดวงตาเสือที่น่าสะพรึงกลัวจ้องมองขม็งมาอย่างเคียดแค้นพลานลมเห็นแวบ,บเดียวก็จำได้ทันทีภาพแห่งความฝันร้ายในคืนนั้นวูบกลับมามันมันเป็นภาพเดียวกันผู้หญิงคนนั้นกรีเสียงหัวเราะเล็กแหลมจ้องตาถลนใสย่งมุ่งร้ายพูดดังขยาวขวัญขึ้นมาว่า แกแกจำข้าได้ไหมเจ้าพรานแกจำข้าได้ไหมข้ารอคอยแกมาหลายวันแล้ววันนี้จะเป็นวันตายของพวกแกสิ้นเสียงพูดผู้หญิงใต้ต้นไม้ก็กลับกลายเป็นเสือยืนแยกเขี้ยวกำรามโหกโหกทำท่าจะกระโจนขึ้นมาพรานโลมใจหายวับตะโกนว่าเสือเสือ แล้วยกปืนเหนียวไกหญิงเปรี้ยงสวนลงไปทันทีพรานเจมิมซึ่งอยู่ข้างๆเสือดุ้งเฮือกสุดตัวร้องถามว่าลมลมเสือที่ไหนแกยิงอะไรวะเสือผีเสือสมิงตัวที่เราฆ่าเอาลูกของมันพรานลมตัวสัน่นมันจุกระสุนปืนนัด,นดใหม่อย,ย่างรวดเร็วพรานเจมิมครั้นเห็นท่าทางของเพื่อนก็จับมือเขยา่าแรงๆแล้วพูดบอกว่า ลมแกหลอนแล้วเสือสมิงที่ไหนข้าไม่เห็นเลยลมลมครู่ต่อมาพรานลมจึงได้สติตัวสันเทาละล่ำละลักตอบว่าจอมเมื่อกี้ใครเห็นจริงๆผู้หญิงนางเสือในความฝันมันมันเป็นสมิงมันจะมาแก้แค้นเราใครเห็นจริงๆนะที่ไหนเล่าแกดูสิข้าไม่เห็นมีอะไรแกประสาทหลอนไปแล้ว สงบใจเธอเพื่อนนอนเถอะแกนอนเสนะข้าจะเฝ้ายามให้เองพรานเจิมพยายามปลอบโยนข้าไม่หลอนข้าเห็นจริงๆแกระวังตัวนะเจิมเอ้ยทางสมิงแม่ลูกอ่อนนั่นมันแค้นพวกเราเออนะ่าข้าไม่กลัวหรอกให้มันมาเถอะข้าจะยิงมันให้ตายเป็นผลที่สองแกอย่ากลัวไปเลยนอนนอนเสียนอนบอกแล้ว พรานเจิมก็ดันตัวพรานลมซึ่งสันเทาขวัญหายให้นอนลงพรานลมได้ยินเพื่อนปลอบดังนั้นก็ค่อยใจชื้นนึกชงนสนแท่ว่าภาพที่เห็นเมื่อครู่มันเกิดขึ้นได้ยังไงทำไมทำไมความฝันที่ลืมไปแล้วปรากฏให้เห็นอีกทั้งทั้งที่เขาก็แน่ใจว่าเขาตื่นอยู่แท้แต่หากมันเป็นความจริงหากเกิดขึ้นจริงแล้วทำไมพรานเจิม เพื่อนของเขาจึงไม่รู้ไม่เห็นด้วยเล่านั่งอยู่บนห้างเดียวกันแท้ๆพรานลมนอนคิดคำหนึ่งไปด้วยความพิศวงสะดุ้งกลัวต่ออาถรรพ์ของเสือแม่ลูกออนซึ่งจู่โจมเข้ามาจนเต็มจิตเต็มใจสถานสั่นไปทั้งตัวนอนนอนนะเสียงพรานเจิมเพื่อนรักปลอบอีกเอื้อมมืออุ่นๆมาบีบมือให้กำลังใจยังห่วงใหญ พลานลมทอนหายใจเฮือกค่อยๆค,ค่มปิดเปลือกตาแล้วเคลิ้มหลับไปด้วยความง่วงและอ่อนเพลียเหลือจะทนการเวลาผ่านไปจนดึกดื่นเดือนคล้อยพรานเจมิมยังคงนั่งอยู่ไม่ยอมหลับเขาก็คิดพิศวงอยู่ในใจเช่นเดียวกันว่าพรานโลมเพื่อนของเขาต้องถูกอาถันป่าลอกร้อนเอาเป็นแน่แต่เขาไม่กลัวเพราะจิตใจของเขาเข้มแข็ง เขาเป็นพรานมีครูบาอาจารย์คิดอย่างมั่นอกมั่นใจดังนั้นแล้วก็ภาวนามน์ซึ่งเคยร่ำเรียนมาอยู่ภายในใจนั่งหลับสับป,ประงกอยู่ข้างๆพรานลมนั่นเองจะกล่าวฝ่ายพรานลมหลับไหลไปนานก็รู้สึกตัวตื่นเสียงนกแสกร้องกรีดกรีดแว่วมาหน้าสยองขณะนั้นบรรยากาศเย็นยเยือกเน็บหนาววางเวงแล้วครู่ต่อมา ก็มีเสียงลึกลับอีกเสียงหนึ่งดังอยู่ใกล้ๆมันดังครืดครืดครืดพลานลมลืมตาเห็นพรานเจิมนั่งหลับสะงกกลนเบาๆดังครืดครืดครืดแล้วอึดใจต่อมาพลันพรานโลมก็เหมือนเกิดความรู้สึกว่าเสียงครืดครืด คลื่นั้นแปรเปลี่ยนไปกลายเป็นเสียงคำรามาเบาๆในลำคอว่าโอโอโอมันเป็นเสียงของเสือเสียงของเสือชัดๆพลานลมขนลุกสู้ไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเองเขาสถานเย็นเยือกความหวาดกลัวจูโจมเต็มดวงใจอีกขนแล้วในบัดดลสิ่งเลวร้ายก็บังเกิดเมื่อพรานเจิมซึ่งนั่งอยู่ข้างๆหันหน้ามาก้มมอง อะไรนั่นสิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่ใบหน้าเพื่อนของเขาดวงหน้าของพรานเจิมเปลี่ยนไปกลายเป็นดวงหน้าของนางเสือแม่ลูกอ่อนในตาเขียวปัดจ้องมองดูอยู่อย่างเครียดแค้นมันแยกเขี้ยวคำรามทำท่าจะขยำ่ำพลานโลมผวายันตัวถอยหลังหนีเสือเสือเขาอุทานลั่นอยู่ในใจวาดกลัวสุดชีวิต แต่ก็ยังพอมีสติจึงเอามือขวาควานหาปืนแต่หาไม่เจอเจอแต่มีดเน็บเดินป่าเขาคว้ามันกำไว้มัน่นแล้วจ้วงแทงไปยังร่างของเสือผีซึ่งกำลังเสยยแยกเขี้ยวจะขยํำเขาทันทีร่างของนางเสือผีแม่ลูกอ่อนะงะหงายหลังคำรามร้องโฮยังเจ็บปวดกลิ้งตกลงจากห้างดังตุบก้องไปทั่วบริเวณพลานโลม กำด้ามมีดเพชคคาดด้ามนั้นไว้แน่นก้มมองตามลงไปใจสั้นระรวัวเขาเห็นภาพของนางสมิงตนนั้นลุกขึ้นยืนแงนหน้าสะสยะยิ้มอย่างเย้ยหยันผมยาวสยายดวงตาลุกโพล่ราวกับแสงไฟยังหน้าสะพรึงกลัวมันหัวเราะเสียงเล็กแหลมยังสะใจแล้วกลายร่างเป็นเสือเดินช้าๆหายไปในความมืดสลัวของแสงจันทร์แรม พอร่างของมันลับไปแล้วพลรนโลมก็ได้สติเหลียวซ้ายแหลขวามองหาพรานเจิมเจิมเจิมเขาตะกนร้องเรียกหาก็มองลงไปใต้ห้างได้เห็นร่างของพรานเจิมนอนเหยียดยาวกลางแขนกลางขาแน่นิ่งอยู่บนพื้นดินอ๋อคุณพระช่วยคุณพระช่วยมันเกิดอะไรขึ้นนี่พรลนลโลมลืมตัวลืมตายปีนลงจากห้างยามดึก แต่พอมาถึงพื้นก็พบว่าพลานเจิมสิ้นใจเสียแล้วเลือดนองแดงไปทั้งตัวพลานโลมร้องอุทานขึ้นสุดเสียงว่าคุณพระช่วยข้าข้าแทงเพื่อนซะแล้วเป็นไปได้ยังไงกันพลานลมเสียใจจนสติแตกวิ่งตเตลิดออกจากป่าริมห้วยกลับคืนสู่หมู่บ้าน ขณะที่เขาวิ่งตะเตลิดกลับเขาได้ยินเสียงหัวเราะเล็กแหลมของผีเสือสมิงแม่ลูกอ่อนตัวนั้นดังแว่วมาอย่างสะใจข่าวการตายของพรานเจิมสะพัดไปทั่วหมู่บ้านพรานลมเล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นให้ทุกคนได้ฟังแล้วร่ำให้ยังโศกเศร้าเสียใจครันรุ่งเช้าผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านไปดูที่เกิดเหตุก็พากันใจหายไปทั้งสิน้นทุกๆคนเชื่อว่าพรานลม ไม่ได้ตั้งใจฆ่าพรานเจิมเพราะคนทั้งสองนี้คบหากันมานานแต่ที่มามีอันเป็นไปคงจะเกิดจากอาถรรพ์ของนางเสือแม่ลูกอ่อนพยาบาทตัวนั้นเป็นแน่แท้ที่ดนบันดาลให้พรานลมเห็นพรานเจิมเป็นเสือแล้วแทงจนตายวันเผาศพพรานเจิมชาวบ้านดงสวองได้เห็นพรานลมร้องไห้ เอากำปั้นตีอกชกตัวครั้งแล้วครั้งเล่าพลางรำพึงรำพันว่าเจมเจมเอ้ยข้าไม่ได้ตั้งใจเลยข้าไม่ได้ตั้งใจเผาศพเสร็จแล้วพลานล,ลมก็กลายเป็นบ้าเดินพล่านไปทั่วหมู่บ้านบางครั้งก็วิ่งหัวซุกหัวสุนยังหวาดกลัวร้องตะโกนว่าเสือนางเสือแม่ลูกอ่อนนางเสือแม่ลูกอ่อน หลังจากนั้นอีกเดือนหนึ่งพลานลมก็หายไปจากหมู่บ้านดงสวอ่งอย่างไร้ร่องรอยญาติพี่น้องตามหาเท่าไรเท่าไรก็หาไม่เจออีกปีหนึ่งต่อมามีคนไปหาของป่าได้พบโครงกระดูกและเสื้อผ้าข,ของพลานลมกองอยู่หน้าถ้ำของนางเสือแม่ลูกอ่อนกลางดงพอเห็นก็จำได้มาแจ้งข่าวให้ญาติในหมู่บ้านได้รับรู้เมื่อพากันไปดูแล้วก็ต่างซุบซิบพูดกันว่า โอ้เอ้ยอาถรรพ์ของนางเสือแม่ลูกออนมันน่ากลัวน่ากลัวจริงๆพอฝังกระดูกของพลานโลมไว้ในป่าแห่งนั้นแล้วก็พากันเดินกลับคืนสู่หมู่บ้านด้วยความสลดใจแต่แต่เหตุการณ์อาถรรพ์ไม่ได้สิ้นสุดลงเพียงความตายของพรานทั้งสองเพราะหลังจากนั้นไม่นานเท่าไหร่ก็มีสิ่งอาถรรพ์ที่น่ากลัวบางประการเกิดขึ้นตามมาอีก นั่นคือหากมีนายพรานคนใดไปล่าสัตว์ตอนกลางคืนหรือว่าในตอนกลางวันซึ่งมีม่านหมอกลงหนาปกคลุมก็จะได้ยินเสียงของผีพรานโลมกับผีพรานเจิมร้องโหยหวนดังแววมาในความมืดสลัวจากนั้นก็จะปรากฏภาพเงาวิญญาณของคนทั้งสองวิ่งกระเซาะกระเซิงตามกันไปอย่างตื่นตระหนก โดยมีเงาเลือนลางของเสือตัวหนึ่งวิ่งกวดไล่ตามหลังไปอย่างดุร้ายเสือช่วยด้วยเสือผีพรานลึกลับทั้งสองตะโกนเป็นภาพหลอนกลางดงคนที่เห็นต่างคนลุกขนพองควันหายไปต,ตามๆกันเหตุการณ์ผีเสือแม่ลูกอ่อนวิ่งไล่ตามขย้ำผีนายพรานเกิดขึ้นมีคนเห็นบ่อยครั้ง จนไม่มีใครกล้าออกไปหาของป่าและล่าสัตว์กระทั่งวันหนึ่งผู้ใหญ่บ้านหุบบอนได้ไปกราบน้มัสการลงปู่บุญนาและคณะสงฆ์จากวัดป่าดงพญาไฟให้มาทำพิธีสวดมนต์ถวายสังฆทานอุทิศบุญให้กับดวงวิญญาณของคู่เวรทั้งสองฝ่ายคือนางเสือแม่ลูกออนกับพรานชาวหุบบอนทั้งสองแล้วเหตุการณ์ภาพหลอนกลางดงนั้นจึงหายไปและ นับตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมาเรื่องราวความลึกลับอาถันของนางสมิงเสือแม่ลูกอ่อนตัวนั้นก็ถูกเล่าลือสืบต่อกันเรื่อยมากลายเป็นตำนานป่าดงพญาไฟตราบจนปัจจุบัน